สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้เราจะศึกษาจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม ปฐมกาลบทที่สิบเก้านะข้อสิบห้า และข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า เมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลทว่าลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสียเกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้ แล้วพระยาเวห์ทรงให้กำมะถันและไฟจากพระยาเวห์ ตกจากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา และพระองค์ทรงทำลายเมืองเหล่านี้เหล่านั้น ที่ลุ่มทั้งหมด ชาวเมืองทั้งสิ้นและพืชที่งอกบนแผ่นบนดินส่วนภรรยาของโลทผู้ซึ่งอยู่ข้างหลังโลทมองกลับไปนางจึงกลายเป็นเสาเกลือในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่าโสโดมที่อยู่ในใจนะคะ ครั้งแรกที่โลทมองเห็นแผ่นดินซึ่งอยู่ตรงหน้า ทางไปเมืองโสโดมสิ่งที่ปรากฏชัดเจนคือแผ่นดินที่น่าหลงไหลแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ ในปฐมกาลบทที่สิบสามข้อสิบ ได้กล่าวไว้ว่าโลทเงยหน้าขึ้นแลดูที่ลุ่มของแม่น้ำจอร์แดนทั้งหมด เห็นว่ามีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่ง นี่เป็นสภาพก่อนพระยาเวห์ทรงทำลายเมืองโสโดมโกโมรา พระคัมภีร์บรรยายบอกว่าเหมือนพระอุทยานของพระยาเวห์ นั่นแสดงให้ว่าพื้นที่ของเอ่อที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนเนี่ย เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่ที่มีความงดงามเป็นที่ที่มีความพร้อมในการที่จะอยู่อาศัยอย่างมาก โลทคิดว่าการ โลทคิดว่าเป็นเรื่องโง่มากถ้าหากเขาเองไม่ได้เลือกดินแดนนี้นะไม่ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนนี้นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่โง่มากโลทก็เลยตั้งเต็นท์หรือว่าตั้งที่พักอาศัยใกล้ๆกับเมืองโสโดม แต่พระคัมภีร์บอกว่าต่อมาโลทก็เข้าไปอาศัยอยู่ในเมืองโสโดม เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหรือว่าเขาได้ไปอยู่ในชุมชนของเมืองโสโดมแล้วนะ พี่น้องที่รัก เป็นไปได้ว่ามนุษย์เรามักจะคิดบอกว่าเวลาที่เราเองมีความต้องการในเรื่องของเนื้อหนังหรือเราเองมีการล่อลวงเกิดขึ้นเราเรามักจะคิดว่าเราสามารถประนีประนอมได้หรือบางทีเราคิดว่าเราสามารถรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ จากการที่โลทย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองโสโดม และก็ขยับเข้าไปอยู่ในเมืองโสโดมกลายเป็นส่วนสำคัญในเมืองโสโดม โลทปรับตัวให้คุ้นชินกับวิถีแห่งความชั่วร้ายนะซึ่งเราเองก็รู้ว่าเมืองโสโดมเป็นเมืองที่ มีความผิดบาปในเรื่องของการทำผิดเรื่องเพศ แต่โลทเองก็บอกกับตัวเองบอกว่า เราสามารถรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้เมื่อความบาปเข้ามาล่อลวง การประนีประนอมก็จะบิดเบือนไปนะ บางทีการที่เราเองประนีประนอมกับความบาปสัจจะหรือความจริงกับพระเจ้าก็กลายเป็นเพียงนามธรรมในความคิด เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราคิดเท่านั้นเอง เราจะบิดเบือนศีลธรรมของพระเจ้านะที่พระเจ้าได้บ่งบอกในตัวเราจนเราเองไม่ได้สนว่าศีลธรรมเหล่านั้นมันจะเป็นศีลธรรมที่ดีงามหรือเปล่าในที่สุดเราก็เองก็จะลดระดับศีลธรรมของพระเจ้าที่ให้กับเราเป็นความคิดเห็นแค่ว่าอ๋อพระเจ้าให้กับเราเราจะทำเราเองก็เลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ บางครั้งสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันจะเริ่มจากสิ่งที่เรามองเห็น เมื่อเมื่อเรามองเห็นมันก็จะดึงดูดใช่ไหมพอเราพอมันมีบางอย่างที่มันดึงดูดในใจของเรา เราก็จะเปิดรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามา และสุดท้ายเราก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง และสุดท้ายเราก็นำไปสู่การเสพติดสิ่งเหล่านี้นะ นี่คือวิธีที่บาปค่อยๆหันเข้ามาในจิตใจของเราพี่น้อง มันจะเข้ามาในชีวิตของเราทีละเล็กทีละน้อยนะ แต่ว่าแม้ในเวลานั้น พระคัมภีร์บอกว่าเมืองโสโดมกำลังถูกพระเจ้าทำลายด้วยไฟกำมะถัน แต่พระคัมภีร์ในข้อที่สิบหกบอกว่าโลทยังรีรอนะคะพี่เขาอาจจะเสียดายบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะเสียดายความสะดวกสบาย เสียดายความ ศิวิไลความรุ่งเรืองที่เมืองโสโดมให้กับเขานะ โลทลังเลที่จะออกจากเมือง ส่วนภรรยาของเขาก็เสียดายทรัพย์สมบัติเนี่ยหันกลับไปมองจนสุดท้ายภรรยาของโลทก็กลายเป็นเสาเกลือ ความขัดแย้งที่ในใจของเขาแสดงเห็นว่า โลทเองก็ไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะแต่ในความเป็นจริงแล้วพี่น้องเราเองไม่สามารถรับมือกับความบาปที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ แม้ว่าพระเจ้าจะทำลายเมืองโสโดมโกโมราอย่างสิ้นซากไปแล้ว แต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่า โลทและก็ลูกสาวของเขาที่มีชีวิตรอดกลับมาเนี่ย เขายังมีโสโดม ในใจของเขาหรือเปล่าโสโดมในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า เขายังมีความ ห่วงหาอาทรเขายังมีความ เสียดายในทรัพย์สมบัติเขายังมีความ เอ่อเสียดายในความเจริญรุ่งเรืองความศิวิไลความงดงามของเมืองโสโดมอยู่หรือเปล่านะ เมืองโสโดมนี้ยังอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวในชีวิตของเราไหม บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นเงียบๆในใจของเรานะ ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนเพียงแต่เราเท่านั้นที่รู้ หรือเปล่าว่าเรายังมีโสโดมอะไรบางอย่างในชีวิตของเราหรือเปล่า ในขณะที่เราพึ่งพาในพระเจ้าเราบอกว่าเราวางใจในพระเจ้า แต่เราจะมีมุม บางอย่างที่เป็นโสโดมในชีวิตของเราเข้าครอบครองของเราพี่น้องจริงๆเราไม่สามารถหลอกลวงพระเจ้าได้นะเพราะเราไม่สามารถมีอิทธิพลต่อโลกเหมือนที่พระคริสต์ทรงมีนะถ้าหากเรายังรับอิทธิพลบางอย่างที่เป็นโลกเข้ามาในชีวิตของเรานั่นแสดงว่าเรากำลังต่อต้านความเชื่อในพระเยซูคริสต์หรือเรากำลังโหยหาโสโดมบางอย่างในชีวิตของเรา นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องจำเป็นที่เราจะต้องทำลายโสโดมเหมือนที่พระพระเจ้าได้ทรงทำลายเมืองโสโดมเวลานั้นให้สิ้นซาก เพื่อที่เราเองจะไม่ต่อรองกับความบาปเพื่อที่เราเองจะไม่โหยหาในความบาป เพื่อวันนี้สิ่งต่างๆนั้นจะไม่ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตของเรานะขอพระเจ้าที่จะทำลายเมืองโสโดมในชีวิตของเรา ลงอย่างราบคาบนะเพื่อที่พระเจ้าจะฟื้นฟูจิตใจของเราให้เป็นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นให้เราทูลกับพระเจ้านะด้วยจิตวิญญาณ และความจริงสำรวจชีวิตของเราเองว่ายอมให้พระเจ้าเปิดในชีวิตของเราในด้านมืด ยอมให้พระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอธิษฐานสารภาพความมีบาปกลับใจต่อพระเจ้าและตัดสินใจเดินตามวิถีที่พระเจ้าให้กับเรา วิถีชีวิตที่ ความบาปเหล่านั้นจะไม่ส่งผลต่อชีวิตของเราแล้วก็ส่งผลต่อไปชีวิตของลูกหลานของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าได้บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์ก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงโปรดชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นเมื่อเรารู้ว่าเรา สำนึกในความผิดบาปที่เราทำให้เราอธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์จะทรงโปรดยกบาปให้กับเราแน่นอน พี่น้อง แน่นอนว่าในความเป็นมนุษย์เรามีความอ่อนแอแต่พระชนะของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้าก็ได้หนุนใจกับเราบอกว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าแล้วเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดียิ่งเพื่อฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า ในความอ่อนแอพระเจ้าเสริมกำลังพระเจ้าให้เรี่ยวแรงกับเรา เพียงแค่เราอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์เพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ด้วยพระชนะของพระเจ้าบอกว่าอย่าให้เราเอาอะไรเข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเรา แต่ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง จงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงต่างๆให้กับเรานะอย่าเอาอะไรเข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเรา อย่าให้มีรูปเคารพในชีวิตของเรานะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่ทรงหนุนใจข้าพงหลาย พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่พร้อม จะทรงให้อภัยข้าพระองค์หลายเสมอหลายครั้งเราก็มีความอ่อนแอ หลายครั้งเราก็มีความผิดบาปที่เราเองอาจจะซ่อนอยู่จำพระพักตร์ของพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายได้สารภาพสำนึกและกลับใจในความผิดบาปเหล่านั้น ในความอ่อนแอเหล่านั้นขอพระเจ้าได้ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงของข้าพระองค์หลายให้เราได้เรียนรู้และยอมรับเพื่อที่เราจะผ่านพ้นและต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ